ยำข่าวซื้อขายของหงส์แดงลิเวอร์พูลวันนี้นะครับ ต้องบอกเลยนะครับว่าวันสองวันก่อนเนี่ยลิเวอร์พูลมีข่าวค่อนข้างที่จะร้อนแรงมากๆเลยกับการที่ว่าแอบยกหูนะฮะโทรไปติดต่อขอซื้อเฟเดริโก บัลบาเดนะครับมิดฟิลด์ไดนาโมของเรอัลมาดริดนะครับซึ่งตามข่าวเนี่ยเขาก็ปั่นกันไปนะครับว่าแค่ยกหูเนี่ยยกหูถามเนี่ยเอ้ยบัลบาเดราคาเท่าไหร่วะเขาก็วางหูทิ้งเลยนะครับคือ ไม่ต้องวางหูทิ้งหรอกมีปัญญาซื้ออยู่แล้วแค่อยากถามนะฮะอันนี้คือไม่รู้ว่าจริงมากน้อยแค่ไหนนะครับแต่สำนักข่าวเขาออกมาปั่นกันประมาณนั้นเลยว่าแค่อยากถามนะครับว่าบาบาเด้เนี่ยมีราคาเท่าไหร่เหรอถ้าเกิดจะขายเนี่ยขายเท่าไหร่เหรอพี่นะครับเขาก็ไม่คุยกับเราเขาก็ปิด วางสายทิ้งไปเลยนะครับแล้วก็ล่าสุดนะครับก็เป็นรื้อไฟเก่าอีกแล้วก็จะไปเอา ชูอาเมนี่นะครับที่เราเคยอกหักมาทีนึงแล้วนะครับแล้วก็ทีนี้กลายเป็นชูอาเมนี่เนี่ยเลือกที่จะไปอยู่กับ เรอัลมาดริดมากกว่าเรานะครับสุดท้ายก็ไม่สามารถที่จะยึดตัวจริงได้นะแล้วก็เจ็บออดกระแอดบ่อยๆด้วยล่าสุดก็มีข่าวว่าลิเวอร์พูลเนี่ย ยื่นพิจารณาที่จะยื่นให้เรอัลมาดริดพิจารณาอยู่ที่55ล้านปอนด์นะครับแต่ก็เรอัลมาดริดเนี่ยก็มีข่าวว่าถ้าเกิดจะ คุยเรื่องการซื้อขายชูอาเมนี่จริงเนี่ยก็จะขายอยู่ที่80ล้านปอนด์ ซึ่งผมกล้าฟันธงได้เลยนะครับว่าไม่ว่าจะเป็นบาวาเด้ก็จริงหรือว่าจะเป็นชูอาเมนี่ก็จริงเต้าล้วนๆครับไม่มีข่าวจริงเลยครับเพราะว่าลิเวอร์พูลไม่มีตังค์อยู่แล้ว <laughs> ไม่มีตังค์แน่ๆบาวาเด้เนี่ยอยากได้ก็จริงแหละแต่ว่าผมว่าเขาขายไม่ต่ำกว่า80ถึง9ถึง100ล้านนะอะ80ถึง100ล้านปอนด์แน่นอนครับสำหรับบาวาเด้นะครับเพราะว่าเป็นคนที่คาร์โล อันเชลติชอบมากๆเลยนะครับกับตัวบาบาเด้นะครับส่วนชูอาเมนี่เนี่ยเขาเพิ่งซื้อมานะฮะยังใช้งานได้ไม่คุ้มเลยนะเขาจะขายให้เราทำไมจริงไหมครับเพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ว่าจะเป็น50แต่ถ้าเกิดราคาแพงอ่ะถ้าเกิดแพงถึง80ล้านอ่ะโอเค คุยกันได้นะฮะ ซึ่งต้องบอกเลยว่าไม่ต้องปั่นหรอกไม่ต้องปั่นให้เสียเวลาหรอกเพราะว่าพวกผมนี่ไม่มีปัญญาซื้ออยู่แล้ว target ของพวกเราเนี่ย type ของพวกเราเนี่ยคือดาวรุ่งจากทีมรองครับ ตัวเทพจากลีกรองๆหรือตัวเทพจากทีมรองๆครับล่าสุดครับต้องบอกเลยว่ากล้าที่จะฟันธงว่าตอนนี้เป้าหมายอันดับหนึ่งของเราเนี่ยก็คือเคฟเฟนตูรามที่เรายื้อที่เราตามจีบอยู่มานานแล้วเนี่ยแต่ทีนี้ก็อย่างที่รู้กันครับว่า ค่อนข้างที่จะต้องรอกันนิดนึงนะครับเพราะว่าตอนนี้ตูรามเนี่ยไปเตะฟุตบอลยูโร U21 นะครับทั้งเอาง่ายๆว่า3เป้าหมายหลักของหงแดงลิเวอร์พูลที่มีข่าวกับเราตอนนี้ ไปเตะ U21 หมดเลยครับก็คือตูรามกับยูเวก้านะก็มานูโคเน่นะครับ3คนนี้อยู่ U21 หมดเลยเพราะฉะนั้นเราไม่ได้คุยกับใครเลยนะ <laughs> เราจะไม่ได้คุยกับนักเตะคนไหนที่คืบหน้าไปมากกว่านี้นะครับแล้วผมไม่แน่ใจว่าไลอันกาเวนเบิร์ดก็น่าจะไปด้วยนะครับซึ่ง เป็น ตัวเทพที่ไม่ได้ลงตัวเทพที่ดูเขาหมางเมินของทางเสือใต้บาเยิร์นมิวนิกนะครับตัวเทพ FM Manager นั่นเองก็น่าจะติด U21 ไปด้วยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเท่ากับว่า 3-4 เป้าหมายหลักของลิเวอร์พูลเนี่ย ที่เล็งไว้เนี่ย เราจะดำเนินการเข้าไปคุยไม่ได้เลยนะเพราะว่านักเตะไม่อยู่นะครับนักเตะติดทีมชาตินะครับถ้าจะได้คุยเนี่ยก็คือไปแอบตกลงกับเอเย่นหรือว่าคุยกับทางสโมสรซึ่งก็ไม่ได้อยู่ดีแหละอาจจะได้แค่โทรหาหรือว่าคุยกันเบื้องต้นเท่านั้นเองนะครับมันก็ยังจบดีลไม่ได้เพราะว่านักเตะไม่อยู่นะฮะเราก็ต้องรอจนถึงนู่นน่ะถึงเตะจบอะถึงจบ U21 นะครับหรือว่ามีใครตกรอบมาก่อนอะไรเงี้ย กลับมาถึง อันไหนก็จะต้องพักอีกอะพอเตะจบเสร็จปุ๊บเขาก็ต้องปล่อยให้นักเตะได้พักผ่อนอีกนะครับก็ใช้เวลาอยู่พอสมควรเลยเพราะฉะนั้นเนี่ย การซื้อขายของลิเวอร์พูลเนี่ยจากนี้ไปก็จะเป็นแต่ข่าวลือข่าวเต้านะครับก็นอกจากเสียแต่ว่าจะเป็นนักเตะที่อายุเกิน21ไปแล้ว อย่าง นิโคโลเบเรล่าของอินเตอร์นะครับก็ ลิเวอร์พูลน่าจะไม่เอาแล้วเพราะว่าอินเตอร์เนี่ยปักป้ายอยู่ที่70ล้าน60-70 ล้านปอนด์ลิเวอร์พูลไม่น่าจะเอาครับอายุค่อนข้างที่จะเยอะแล้วด้วยไม่ตรงกับ type ของเยอร์เกนคล็อปนะครับถึงจะชอบก็ตามแต่คนไหนเนี่ยที่คล็อปออกมาชื่นชมว่าอยากได้เนี่ยมักจะไม่ได้นะ ก็ให้รู้กันไว้นะคนไหนที่คล็อปอยากได้เหลือเกินเนี่ยจะไม่ได้คนไหนที่คล็อปแบบไม่ได้ออกมาแสดงท่าทีอะไรมากมายเนี่ยนะเตรียมตัวนะฮะ คนที่อยากได้เนี่ยจะเก็บอาการแต่คนที่แบบว่าออกมาแสดงอยากได้เนี่ยคนเนี้ยมันไม่ได้แล้วก็เลยชมๆไปอะไรประมาณนี้นะครับก็เอามาเล่าสู่กันฟังนะครับก็ ให้ฟันธงเลยให้สรุปเลยเนี่ยก็คือตอนนี้เนี่ยอันดับหนึ่งที่เราอยากได้ที่สุดที่เราต้องโฟกัสมากที่สุดก็คือเคฟเฟนตูรามซึ่งรอก่อนนะฮะเพราะว่าเตะ U21 อยู่นะครับนั่นแหละพอจบ U21 แล้วเนี่ยก็จะดำเนินเรื่องอีกทีหนึ่งกับทางตูรามนะครับ ใช้เวลานิดนึงไม่รู้เลยไม่แน่ใจเลยนะครับว่า ซัมเมอร์นี้จะได้สักกี่คนเรามีประกันไว้แล้วคนหนึ่งก็คือพี่แม็กอเลซิสแม็กอลิสเตอร์นะครับซึ่งคนที่2ยังเต็มที่เลยเนี่ยผมว่าเต็มที่เผื่ออาจจะไม่ถึงอาจจะแค่3คนก็ได้ว่ะอาจจะแค่ตูรามแล้วก็ได้อีกคนนึงประมาณนั้นนะครับเพราะว่าเวลามันค่อนข้างที่จะกระชั้นชิดเข้ามาทุกทีนะครับก็ ขอให้ได้ถึง4คนรวมพี่แม็กแล้วว่าขอให้ได้ถึง4คนเถอะกับนักเตะใหม่ลิเวอร์พูลนะครับไม่งั้นมันจะไม่เรียกว่าการสร้างทีมใหม่นะครับ มันจะไม่ตรงกับที่เขาโฆษณาไว้นะครับ